สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรีนะครับผม EP นี้เป็น EP 5 อันดับพระที่มีมูลค่าสูงนะครับผมแล้วก็เป็นพระหลักยอดนิยมที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักแต่ไม่ทราบว่าราคาที่แท้จริงเนี่ยราคาที่ถูกควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริง ไม่ใช่ราคาคอนเทนต์แล้วก็ไม่ใช่ราคาที่โดนหลอกซื้อนะครับผมเป็นราคากลางที่ใช้อ้างอิงในการซื้อขาย หลายคนเนี่ยไม่รู้คำว่าไม่รู้เนี่ยคนไม่รู้คือคนไม่รู้จริง ผมกล้าพูดแบบนี้ เพราะว่าจากนิยามที่ผมไปซื้อพระจากชาวบ้านจากเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านคุณป้าคุณอาเนี่ยผมทราบดีว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับผมคือบางคนอาจจะรู้จักแต่ไม่รู้เลยนะว่าตลาดเล่นกันเท่าไหร่และถ้าเพื่อนๆเจอพระแบบนี้ ไม่รู้ว่าขายได้จริงไหมใครไม่ซื้อซื้อไม่ถึงนำมาขายผมได้เลย ราคานี้อ้างอิงในการซื้อขายได้ ราคาที่ผมพูดเป็นราคาที่จับต้องได้ และเป็นราคาที่ผมกล้ารับซื้อนะครับผมอันดับที่1นะครับผมพระพุทโธจัมโบ้นะครับผมแม่ชีบุญเรือนนะครับผมแบบนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีจัมโบ้นะครับผมถ้าจัมโบ้เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าแค่พิมพ์ใหญ่เอาว่าอย่างนี้ดีกว่าหลายคนเนี่ยที่ไม่ใช่เซียนเนี่ยผมเชื่อว่าแยกไม่รู้ไอ้แบบนี้จัมโบ้หรือเปล่าบางทีจัมโบ้แต่ไปขายเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยคนละราคานะราคาต่างกัน 4-5 เท่าตัวนะแบบนี้เพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคานะครับผมสวยๆล้านบวกลบใช้คำว่าล้านบวกลบองค์นี้ผมซื้อมา1.5 ล้านนะแต่พระเล่นกันประมาณสัก1.2 ล้านนะแต่ตอนที่ซื้อมามีตลับทองด้วยแต่ผมไม่ได้เอารูปขึ้นตลับมาเพราะว่าถ้าเกิดตลับมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าราคารวมทองหรือเปล่าเอาว่ารวมทองเนี่ยทองแสนละบาทแต่ที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าองค์นี้มีความสวยคือผ่านมือผมเนี่ยประมาณ 7-8 องค์แล้วอันนี้พิมพ์จัมโบ้นะคือถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดาเนี่ยผ่านมือเป็นร้อยเอาพูดถึงจัมโบ้เนี่ยองค์นี้เป็นองค์แรกที่ผมซื้อนะครับผมเพราะผมต้องการซื้อมาเพราะผมอยากได้นะครับผมเลยซื้อราคานี้แต่ราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงเนี่ย1 ล้านบวกลบเอาว่าแบบนี้ถ้าพบเจอหรือว่าเจออยู่ในบ้านไม่ต้องกลัวว่าขายผิดราคาล้านหนึ่งเนี่ยผมซื้อให้นะครับผมถ้าสวยแบบนี้นะถ้าหย่อนสวย 700,000 600,000 500,000เลยนะถูกเลยนะแต่นี้อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสวยนะครับผมถ้าหย่อนสวยถูกนะเพื่อนๆฟังให้ดีนะแต่องค์นี้ที่ผมซื้อมาแพงไม่ใช่ราคาคือผมชอบนะครับผมแล้วก็พระสวยแต่คำว่าสวยบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเพราะสวยเนี่ยราคาไม่ค่อยมีราคากลางมันบวกลบนิดหน่อยนะครับผมเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้1 ล้านบาทบวกลบนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่2เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 อันนี้เป็นเหรียญมหาชนอยู่แล้วนะครับผมชาวบ้านเนี่ยมาแยกไม่ออกว่าทองแดงหรือนวะที่ได้ตกทอดกันมาเป็นพระของสามีเสียเป็นของพ่อให้มาไม่รู้นะว่าทองแดงนวะแยกไม่ออกนะทองแดงเนี่ยถูกเลยนะแสนหลักแสนต้นนะครับแสนสองแสนดีกว่าไม่ถึง300,000นะครับผมแต่ถ้านวะเนี่ย4-5 แสนนะเอาว่าซื้อกันจริงขายกันจริงเนี่ย400,000 บาทเนี่ยเป็นราคาที่ซื้อได้ขายได้นะครับหลายคนไม่รู้ราคาโอเคละพระเป็นพระมหาชนเซียนเนี่ยอาจจะรู้แต่ชาวบ้านเนี่ยบางทีผมมองว่าไม่รู้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระมหาชนที่หลายคนจะได้ทราบราคาที่แท้จริงอันนี้คือราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงซื้อได้ขายได้นะครับผมจดจำภาพจดจำราคาเหรียญหลวงพ่อคูณสร้างบารมี1ปี 19 เนื้อนวะโลหะ 400,000 บาทบวกลบนะครับผมต้องสวยนะไปกันต่อที่อันดับที่3เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพร2นะครับผมมีเจริญพรรุ่นแรกเลยนะที่เป็นบนล่างอันนี้เป็นเจริญพร2นะแบบนี้สตาร์ทซื้อที่ 80,000 บาทเฉียวๆ200,000นะพระเนี่ยผมบอกก่อนว่าราคาที่ผมพูดเนี่ยเป็นราคาพระสวยเกณฑ์แชมป์นะเกณฑ์สวยเกณฑ์ A บวกนะครับผมถ้าเป็นแค่สวยแต่ว่าไม่ได้สวยแบบว่ามีเสน่ห์อะไรมากเนี่ยมันไม่ใช่ราคานี้นะถ้าแค่สวยเนี่ยเหลือ130,000นะคำว่าสวยก็คือพอสวยสวยเนี่ยมันจะราคาใกล้เคียงกันแต่พอสวยเลยขึ้นอยู่ในสวยเลยเนี่ยราคามันจะโดดไปอีกเวทหนึ่งเลยนะครับผมแบบนี้180,000นะถ้าสวยแบบนี้แต่ถ้าไม่สวยเนี่ยก็หย่อนลงมาเลย130,000 140,000 120,000 100,000ก็มีนะสภาพนะครับแต่ถ้าไม่สวยถ้าสึกๆเลยก็ถูกเลยเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาหลายคนมีอยู่แต่หลายคนไม่รู้ราคาที่แท้จริงนะครับแบบนี้เจริญพร2หลวงปู่ทิม 180,000 บาทในสภาพสวยรับซื้อครับผมไปกันต่อที่อันดับที่4เหรียญตระกูลโจหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี10เป็น3กษัตริย์สร้างน้อยมากจริงๆก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาพระเนี่ยมาติดอันดับที่4ดีไหมแต่ว่าเพราะว่าสร้างน้อยเพื่อนๆฟังไปแล้วก็อาจจะเจอยากแต่ว่าก็เป็น guideline นะครับผมแบบนี้สตาร์ทซื้อให้ที่ 300,000 บาทนะครับผมสตาร์ทซื้อนะ 300,000 บาทเป็นเนื้อ3กษัตริย์ตัวองค์พระด้านหน้าเนี่ยเป็นนาคนะครับผมแล้วก็ตรงตัวองค์พระท่านเลยเนี่ยตรงหลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นหน้ากากทองคำเห็นปะเป็น3กษัตริย์ด้านหลังเนี่ยเป็นเงินนะครับผมแบบนี้สร้างรู้สึกจะหลัก10เหรียญนะครับผมหลักหน่วยอ่ะ7-8เหรียญหรือ10เหรียญข้อมูลวิชาการผมไม่ถนัดแต่เอาว่าจดจำภาพจดจำราคาให้ดีแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนเราชีวิตคนเราอาจจะพบเจอผมสตาร์ทซื้อให้ที่ 300,000 บาทนะครับผมไปกันต่อที่อันดับ5อันดับสุดท้ายเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับผมเนื้อนวะโลหะกะไหลทองนะครับผมเป็นพระมหาชนเหมือนกันหลายคนจะได้อัปเดตราคาด้วยแล้วไม่รู้ราคาที่แท้จริงเนื้อข้างในเนี่ยเป็นนวะโลหะนะแล้วก็ฉาบด้วยกะไหลทองแบบนี้แต่ก่อน 300,000 บวกลบนะครับผมเดี๋ยวนี้เหรียญไปเปื่อยอ่ะ170,000 180,000ยังซื้อได้อยู่ขายได้อยู่สวยๆเนี่ย170,000ผมซื้ออยู่นะครับผมเพราะว่าขายอยู่180,000 190,000ไม่ข้าม 200,000เฉียวๆ 200,000 บวกลบอ่ะยังซื้อขายได้อยู่ทั้งตลับแบบนี้ผมซื้อมา 220,000นะครับผมแต่ว่าก็ขายไม่ง่ายนะนักเล่นเนี่ยต่อผมก็อยู่ 200,000นะต่อขาดทุนนะแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมอยู่ในจุดที่ว่าบางทีผมชอบผมก็ซื้อผมไม่ได้อ้างอิงราคากลางราคาปุโตะเนี่ยขยับลงหน่อยแต่สวยยังขายได้อยู่เอาว่าจดจำภาพจดจำราคาพระแบบนี้เป็นพระทั่วไปที่หลายคนรู้จักแต่ไม่ทราบราคาที่แท้จริงบางคนจินตนาการว่าราคาสูงไปเลยบางคนก็คิดว่าถูกไปเลยอย่างน้อยเราฟังคลิปนี้เราได้รู้เป็น guideline ว่าพระแบบนี้ราคาณวันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี่คือ16มกรานะครับผมราคาอยู่ประมาณนี้บวกลบซื้อขายได้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามและพบกันต่อใน EP ต่อไปวุฒิชลบุรีพาลิซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ